ผมชวนดูหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อขันลงหินองค์หนึ่งครับ ที่องค์นี้สแกนมาพบทองแดง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง สังกะสี สิบห้าจุดห้าสาม ดีบุก สามจุดห้าหนึ่ง ตะกั่ว สองจุดสาม และเหล็ก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมพูดว่าเปอร์เซ็นต์เหล็กเนี่ยครับ ไม่ได้พบ เปอร์เซ็นต์แบบนี้บ่อยๆ ยิ่งดีบุกระดับ สาม กว่าเปอร์เซ็นต์ ทองแดง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ คือทองเหลืองที่อยู่ในกลุ่มของเนื้อขันลงหินทองเหลืองคุณภาพดี ซึ่ง เราจะไม่ค่อยพบเห็นทองเหลืองเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ผมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าสัดส่วนของการพบพระที่ทองแดงเปอร์เซ็นต์สูงๆดีบุกเยอะๆ มันพบน้อย ผมตรวจสอบพระมาเป็นพันองค์ ส่งต่อข้อมูลให้กับนักสะสมได้เอาไว้วิเคราะห์ เอาไว้เปรียบเทียบ ผมเองก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งในขณะเดียวกันผมก็เป็นคนที่เคยหล่อหุ่นเทียน เคยทำทองเหลือง เพราะฉะนั้นก็เอาข้อมูลมาแชร์ เอาข้อมูลมาส่งต่อ ให้กับนักสะสมได้เอาไว้ใช้พิจารณา ส่วนพระที่ผมนำเสนอจะเก่าจะได้อายุหรือไม่ ก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาครับ ผมเองส่งต่อข้อมูล ผมเองนำเสนอแบบนี้ให้ท่านได้เอาไปต่อยอด คือหลายๆคนทำคลิปหรือแม้แต่คนที่สอนเรื่องการดูพระการสะสมพระ ทุกคนก็พยายามจะหาจุดที่จะบอกว่าพระที่ตัวเองเก่า พระที่ตัวเองแท้ พระตัวเองถึงยุค เพียงแต่ผมนำเสนอข้อมูลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ นำเสนอการขยายดูผิวพระ ให้ท่านดูทั้งกล้อง สิบเอ็กซ์ ทั้งกล้องกำลังขยายสูง ให้ท่านได้เปรียบเทียบด้วยตัวเองผมแชร์ประสบการณ์ของคนทำหุ่นเทียนของคนหล่อทองเหลืองมาก่อนให้ท่านได้รู้ เพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่ท่านครับ พูดคุยกันที่ท้ายคลิป หรือท่านใดที่เป็นกำลังใจ สนับสนุนช่อง อันนั้นก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ คือการสแกนพระระดับเป็นพันองค์ที่นำเสนอเนี่ยครับ หลายๆองค์ไม่ได้ส่งต่อ หลายๆองค์ไม่ได้พูดถึง เพราะว่ามันไม่ได้น่าสนใจ ทองเหลืองที่เราพบ หลายๆองค์ หลายๆร้อยองค์เนี่ยครับ มันจะทั่วๆไปอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งมันไม่มีนัยยะอะไรที่จะมานำเสนอ องค์นี้เข้าเกณฑ์ของทองเหลืองคุณภาพดีที่เขาเรียกว่าขันลงหิน ซึ่งแบบนี้จะเรียกว่าสำริดก็ไม่แปลกครับ เพียงแต่เมื่อเราขยายดูผิวพระ เราเห็นจุดที่น่าสนใจเราก็เลยมาพูดคุย เราก็เลยมาส่งต่อมาจัดกลุ่มของทองเหลืองที่ดูน่าสนใจ อย่างองค์นี้เราจะเห็นการผุกร่อนตามซอกเห็นไหมครับ รอยจีวรจะค่อนข้างลึก ก็ยอมรับอะครับว่าองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกองค์หนึ่งที่สวยงาม เพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยสวยได้สัดส่วนคมชัด และเนี่ยครับที่ฐานด้านล่างที่รอยต่อก้านชนวน มีรูมีโพรงแบบนี้ อันนี้เบื้องต้นมันน่าสนใจอยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไร พอเรามาขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าเมื่อเราขยายเราจะเห็นสาเห็นสนิมทองแดงที่ขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้ที่คางท่านจะมีรอยมีตำหนิอยู่นิดนึง แต่จุดหนึ่งครับที่ผมเองจะค่อนข้างชอบในการขยายดูพระหลวงพ่อเงินคือ บริเวณแก้มบริเวณซอกคอ แบบนี้เราจะเห็นความเหี่ยวย่น เราจะเห็นธรรมชาติที่น่าสนใจครับ ตรงนี้เป็นด้านที่นูนซึ่งจะโดนสัมผัสอะไรบ่อยๆ เห็นไหมครับ เราจะเห็นผิวเขาเนี่ยมีความเหี่ยวย่น เห็นไหมครับ สวยงามแบบนี้ท่านคิดอย่างไร ผมพยายามจะบอกว่าท่านนำพระทองเหลืองของท่านเข้ากล้องกำลังขยายสูง แล้วขยายเปรียบเทียบกันดูครับ ว่าท่านเห็นอะไรกับพระที่ไม่ได้ล้างผิว องค์นี้เช็ดทำความสะอาด ล้างแผ่วๆ ล้างน้ำเปล่า แล้วก็เก็บแล้วก็บูชาครับ ไม่ได้เอาไปแช่เอาไปกัดกดอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นผิวยังสวยงามอยู่ ซึ่งพอเราดูซอกเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เกิดฟองอากาศ เราขยายดูตามซอกเนี่ยครับ เราจะเห็นรูเห็นโพรง ซึ่งท่านอธิบายร่องรอยแบบนี้อย่างไร เห็นไหมครับ เห็นรูเห็นโพรง นี่คือรูคือโพรงในเนื้อทองเหลือง ถ้าใครที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ ท่านขยายดูท่านเห็นรอยยุบย่น แต่อันนี้เป็นพระเนื้อทองเหลือง เป็นพระหล่อโบราณ ทำไมเราได้เห็นแบบนี้ บางคนสะสมแต่ไม่ได้เห็นร่องรอยแบบนี้ พอไม่ได้เห็นร่องรอยแบบนี้ ก็พยายามจะอ้างทฤษฎี พยายามจะปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งผมไม่ได้เข้าข้างตัวเอง ผมเอาพระมาทำคลิปมานำเสนอเปรียบเทียบให้ท่านได้ดู องค์นี้เราเห็นร่องรอยแบบนี้ นี่ด้านหลังตรงท้ายทอยตรงใบหูเห็นไหมครับ เห็น การผุกร่อนที่ผิว เห็นสา เห็นสนิมทองแดงเขาขึ้นแบบนี้ ท่านมองอย่างไร คือแค่ท่านเปรียบเทียบ แล้วก็พยายามไม่ต้องเข้าข้างตัวเองอะครับ ดูด้วยกัน พิสูจน์ด้วยกัน คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปก็ได้ครับ ให้ท่านอื่นได้เห็นมุมมองว่า เอ๊ะ มันมีจุดไหนน่าสนใจ เนี่ยครับ ที่ ก้นที่ฐานด้านล่างที่ผมบอกว่าพอขยายขึ้นมามันเห็นรูเห็นโพรงแบบนี้ ท่านมองอย่างไรกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ผมขยายให้ท่านดู รอยตะไบ รอยล่องลึก รอยที่ดูไม่สม่ำเสมอแบบนี้ ในขณะเดียวกันลักษณะของผิว มันจะดูเหมือนกับว่าผิวเหี่ยวๆแบบนี้ ท่านมองอย่างไร ท่านคิดอย่างไร แล้วการเปรียบเทียบวันนี้ครับ มันไม่ได้ยาก หยิบพระขึ้นมาก็ได้เห็นแบบนี้ อย่างที่พูดว่าผมมีพระอีกหลายๆสิบองค์อะครับ ที่ไม่ได้เอามานำเสนอให้ท่านได้เห็น เพราะฉะนั้นฝากมุมมองไว้นะครับ